สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวอื้อหือแท็กนอนชินแต่ชาวเน็ตดันโฟกัสผิดจุดพีคสุดภรรยาโผล่แซว นักแสดงหนุ่มแท็กศรัณยูใจดียื่นมือช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากพิษโควิด -19 ที่ขายไม่ได้ โดยหนุ่มแท็ก จะให้ส่งของมานิดหน่อยและจะช่วยขายโปรโมทให้แบบฟรีๆงานนี้หลายๆคนก็ทยอยส่งของกันให้รัวๆอย่างล่าสุดหนุ่มแท็กได้โพสต์ภาพขณะที่นอนชิวๆบนโซฟากำลังโปรโมทเครื่องดื่มน้ำโกโก้แต่ช็อตนั้นโดนสิ่งอื่นแย่งฟินเต็มๆแฟนๆแห่แซวคอมเมนต์กันยกใหญ่ว่าไม่ได้โฟกัสอาหารเลยเพราะห่อหมกฮวกเตะตาจนหลายคนต้องแอบซูมและที่เด็ดกว่า นั้น และก็พีคกว่านั้นคือภรรยาสาวเบลอดิลาได้เข้ามาคอมเมนต์บอกอีกว่าห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าเขาถ่ายเองแหละเผื่อแผ่กันไปแหมแม่นี่ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย จากคอมเมนต์ก็เป็นแนวได้เรียก รอยยิ้มให้กับ แฟนๆ FC ได้อีกครั้งหนึ่ง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ